สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสวนมะพร้าวนะคะ ก็คือตำลึง ตำลึงเนี่ยจะมาจากนกนะคะ ซึ่งเอามาขี้เอาไว้ ลูกตำลึงกินเสร็จก็ขี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นเถาแบบนี้ ซึ่งมันก็จะพันที่มะพร้าว เราไม่ใช่แค่ถกเถาออกนะคะ หลังจากถกเถาออกแล้ว เราจะต้องดูด้วยว่ารากมันอยู่ตรงไหน แล้วเอารากของมันออก มันถึงจะตาย แต่ถ้าไม่เอารากของมันออกใช่ไหมคะ เด็ดมันไปแล้วเนี่ย เห็นรากมันไหม เนี่ยมันคือวัชพืชดีๆนี่เอง เราต้องเอาแบบนี้ออกเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงมันออกมา อันนี้เราใช้ยาฉีดหญ้านะ มันถึงได้ตายแบบนี้ ถามว่าดีไหม มันก็ไม่ดีหรอกค่ะ แต่สำหรับ ช่วงสถานการณ์ฉุกเฉิน <laughs> ซึ่ง ถ้าเราไม่ฉีดยาหญ้า หญ้าก็จะรกมาก เพราะอะไร เพราะว่ามันจะมีเมล็ดค่ะ ดอกมันกลายเป็นเมล็ด แล้วมันก็จะร่วงขึ้นมาใหม่แบบนี้ ยาฉีดหญ้าก็ บางครั้งก็เอาไม่อยู่นะ นี่ให้ดูเลยนะจ๊ะ ยาฉีดหญ้าถามว่าฉีดแล้วดูสวนเรียบร้อยดีค่ะ แต่หลังจากฉีดยาฉีดหญ้านะคะ สิ่งที่มันเกาะติดอยู่ที่พื้นผิวดินก็ไม่ดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้องช่วยมันโดยการถอนหญ้าแบบนี้ไม่ตายเห็นไหมคะ หญ้าบางอย่างก็ไม่ได้ตายทุกตัวนะจ๊ะ แล้วค่ายาฉีดหญ้าก็แพงมากเลย เห็นไหม ตำลึงขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เราไม่ได้มาดึงตำลึงนะ เรามาเดินตรวจสวนเฉยๆ ทางมะพร้าวแบบนี้นะคะ ช่วยได้ก็คือ เราจะต้องเอามาคลุมดินจ้ะ เอามาคลุมดินแบบนี้ เพื่อไม่ให้วัชพืชขึ้นนะคะ เมื่อคลุมดิน หญ้าก็จะไม่ได้รับแดด มันก็ทำให้มีหญ้าน้อยลง นี่จ้ะ ทางแบบนี้นะคะ เราจะต้องตัดทิ้ง นะ แต่ถ้าเป็นทางแบบนี้มันเกะกะห้ามตัดทิ้งนะคะ เพราะมันสามารถ เขาเรียกอะไร สังเคราะห์แสง สังเคราะห์ปุ๋ย เข้าไปให้ต้นมะพร้าวเติบโตได้นะคะ แต่ถ้าเป็นทางแห้งๆแบบนี้ตัด แล้วทำให้มันเรียบร้อยนะคะ นี่ ออกจั่นแล้วจ้ะ อย่างนี้เราเรียกว่าจั่นมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวพอจั่นขึ้นมา มันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบนี้ เดี๋ยว นี่ พอจั่นแก่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นจั่น เล็กๆเมื่อกี้โตขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วมันก็จะแตกเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะโตเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันเป็นสเต็ป แล้วมันก็จะโตเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะแก่ขึ้นในที่สุด ทำไมลูกมะพร้าวเวลาติดลูกมันถึงบางช่อติดเยอะ บางช่อติดน้อย ก็เนื่องจากการผสมนะคะ ที่ไม่สมบูรณ์ อันนี้ถือว่าติดน้อยมากเลย ติดแค่3ลูกเท่านั้นเอง อันนี้ถือว่าติดดีมากเลยค่ะ แต่ปกติ ถ้าเกิดดีจริงๆ จะติดประมาณ 20 กว่าลูกต่อ1ทลายเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ การดูแลรักษาสำคัญมากค่ะ นี่ ให้ไปดูฝั่งนู้นนิดนึง เห็นไหมคะ นี่จ้า ติดเยอะพอสมควร ดูต้นนู้นสิจ๊ะ นี่จ้า ติดเยอะเลย เป็นไงกันบ้างคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคน สวัสดีค่ะ